สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง L2MM วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Dragon Raja นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวระบบรูมเมทนะครับ มีคนเขาถามใต้คอมเมนต์ผมว่าอยากให้ผมทำระบบรูมเมทให้ดูนะ ผมก็ได้ตอบปากรับคำไปแล้ว วันนี้ก็จะมาทำระบบรูมเมทนะครับสำหรับระบบรูมเมทเนี่ยคือมันไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเป็นการเชิญชวนเพื่อนให้มาอยู่บ้านเราหรือว่าเพื่อนเนี่ยก็สามารถเชิญเราไปอยู่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถล็อกประตูห้องให้กับรูมเมทเราได้นะครับ หรือว่าเราสามารถล็อกประตูห้องเป็นห้องส่วนตัวที่แบบเวลาเราสร้างบ้านเราเราไม่อยากให้ใครเข้าห้องเราอะเราก็สามารถสร้างได้ใช่ไหมเวลาเราปกติอะแบบปกติเราเดินผ่านประตูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเองหรือบ้านเพื่อนใช่ไหมเวลาเราไปอะคือประตูมันจะเปิดเลยนะครับ เห็นไหมประตูมันจะเปิดเลยนี่เปิดหมดทุกบานเลย แต่ว่ามันอัปเดตประตูเข้ามาใหม่นะครับ มันจะเป็นประตูที่สามารถล็อกรหัสผ่านได้ และเราสามารถตั้งรหัสผ่านให้กับรูมเมทเราได้นะครับ มันก็จะไปขึ้นในส่วนของแชทรูมเมทเรา แล้วก็มันจะมียังไงอะมีป้ายชื่ออะผมพาไปดูก่อน นี่อันนี้คือของรูมเมทผมอีกคนหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมจะมีแบบชื่อห้องอยู่เลยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรเก๋ อยู่แบบเป็นคนอยู่แบบเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย เห็นทุกคนเห็นไหมคือแบบเหมือนว่ามันเข้ามาตรงกับคอนโดผมพอดีเนี่ย คือถ้าใครแบบมาอยากมาแบบมาอยู่คอนโดผมอะเดี๋ยวผมก็จะล็อกห้องให้เลยเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยผมล็อกห้องให้หมดทุกคนเลย ผมว่ามันดีมากนะแบบเหมือนเป็นห้องส่วนตัวที่แบบทุกคนไม่ต้องเข้ามา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ ขอรูมเมทไม่ใช่ขอรูมเมทดิชวนเขามาอยู่กับเราให้เขาเป็นรูมเมทเรานะ แรกๆนะครับ ก็กดไปที่บ้าน เสร็จก็รูมเมทครับ จากนั้นก็นี่กดเชิญนะครับ กดเชิญเสร็จก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนที่จะมาเป็นรูมเมทเราได้หรือว่าเราที่จะไปเป็นรูมเมทเขาเนี่ยคือต้องมีเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่าสนิทเนี่ยต้องถึง 2,800 นะครับ เหมือนประมาณว่าค่าที่ตอนผูกบุพเพแล้วก็หลังที่เราชวนเข้ามาเนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งรหัสผ่านประตูได้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ข้อ 2 ส่วนข้อ 3 เนี่ยคือเราสามารถสร้างห้องส่วนตัวเราได้นะครับแล้วก็ถ้าเราใส่รหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่านก็จะแจ้งให้เพื่อนนะ ถ้าเราใส่รหัสผ่านในห้องรูมเมทของเพื่อนนะครับ ส่วนข้อ 4 เนี่ยคือเราสามารถรีเซ็ตห้องได้ตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเพื่อนหรือว่า ห้องรูมเมทเราหรือว่าห้องเราเนี่ยคือเราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ตลอดเวลานะครับ โอเค มันมีประมาณนี้นะข้อตกลงของมันก็มีแค่ข้อเดียวแหละครับ ที่เหลือก็เป็นคำแนะนำนะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 โอเค แล้วผมชวนน้องผมมาอยู่เลยดีกว่า กดไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมตอบรับคำเชิญก็จะขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะทำห้องนี้เป็นห้องพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดูนะ เอาประตูออกก่อน โอเค จากนั้นก็ใส่ประตูไปนะครับ ประตูก็มีให้เลือก3 สีนะครับ นี่ จะเป็นอันนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบผมวางให้ดูอะไรกันแล้วกันนี่จะเป็นแบบมืดๆคล้ำๆเหมือนประตูโรงแรม4ดาว5ดาวทุกคนน่าจะคุ้นกันนะแบบโรงแรม4ดาว5ดาวประตูมันจะเป็นแบบเนี้ยประตูกึ่งไม้กึ่งเหล็กประมาณนั้นอ่ะคือผมก็พูดไม่ถูกอ่ะแล้วก็อีก2ประตูก็อันนี้จะเป็นประตูแบบ ประตูธรรมดาเดี๋ยวผมจะติดในห้องนี้เลยกันผมจะติดให้ทุกคนดูนะครับ นี่แล้วอีก2อันด้วยนี่ อีกอันหนึ่งติดทั้งหมดเลยเปรียบเทียบความต่างนะ นี่เห็นป่ะอันนี้คือจะเป็นประตูไม้ธรรมดาอันนี้ก็จะเป็นประตูแบบเรียบเอา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประตูแบบเรียบๆนะครับดูหรูดีสำหรับผมเนี่ยผมชอบประตูนี้นะเพราะว่ามันเคยไม่ใช่เคยสิมันเหมือนประตูที่ผมเคยไปอยู่โรงแรมหนึ่งมานะโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งรหัสสำหรับห้องที่เป็นรูมเมทเราให้ดูนะครับก็กดเข้าไปเลยนะจากนั้นเราก็คลิกคำว่าตั้งค่าเพื่อนเฉพาะนะครับเห็นปะมันจะขึ้นมาเฉพาะรูมเมทเราเราก็ตั้งเป็นพิเศษนี่ มันก็จะขึ้นที่แชทเพื่อนเรานี่นะครับทุกคนเห็นปะมันบอกว่า ผมอ่านไม่ออกอะแต่ว่ามันบอกว่า room password is 11111อ่ะอันนั้นอ่ะคือรหัสนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ ผมจะตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งสมมติว่าผมอยากได้เป็น 55555 55ตัวกดตกลงไปนะครับ มันก็จะไปเด้งที่ในส่วนของแชทเพื่อนนะครับคือไม่ว่าอย่างไงก็ตามถ้าห้องเนี้ยเราตั้งเป็นของรูมเมทเราใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนรหัสอ่ะคือมันก็จะไปเด้งตลอดนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราเปลี่ยนรหัสแล้วรูมเมทเราจะไม่รู้นะอันนี้คือรูมเมทเขาจะรู้ตลอดนะครับแต่ว่าเวลารูมเมทมาเนี่ยคือเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาแล้วแบบประตูมันเปิดได้เลยนะคือเขาต้องมาใส่รหัสเหมือนกันนะครับเวลารูมเมทมาเนี่ยต่อไปผมจะเป็นการตั้งรหัสห้องของตัวเองนะครับเนี่ยไอประตูพวกนี้คือมันไม่ใช่ของรูมเมทใช่ไหมคือเราสามารถตั้งรหัส ไม่ต้องตั้งรหัสอ่ะคือแค่นี้คนอื่นก็เข้าไม่ได้แหละ ผมจะกดให้ทุกคนดูนะครับ กดสิกดมันกดไม่ติดกด <laughs> กดไม่ติด กดแล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านทุกคนจะเห็นนะว่ารหัสเนี่ยมันเป็น11111 6ตัวนะครับคือถ้าคนอื่นเขาแบบมากดแล้วมันถูกนั่นก็คือประตูทุกประตูถ้าเราไม่เปลี่ยนรหัสผ่านรหัสมันจะเหมือนกันหมดนะเราก็ตั้งไปอะไรก็ได้ครับ6ตัวนี้ กดบันทึกไปเห็นปะรหัสผ่านก็เปลี่ยนแล้วครับแค่นี้เราก็ได้ห้องส่วนตัวแหละเห็นไหมคือถ้าแบบค่าสนิทเรามันไม่ถึงใช่ไหมแต่เราอยากให้เพื่อนเรามาอยู่หรือว่าถ้าค่าสนิทแบบถ้าคนอยากมาอยู่คอนโดผมแล้วแบบค่าสนิทมันไม่ถึงเนี่ยผมก็แค่ตั้งรหัสผ่านให้เขาแล้วก็บอกเขาว่าห้องนี้เป็นห้องเขาแค่นั้นอ่ะมันก็ไม่ยากอะไรเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อนะห้องก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นรหัสที่ผมกับเขารู้กันแค่2คนถูกไหมเผลอๆผมอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นี่เลยครับก็คือเป็นระบบรูมเมทนะที่จะเชิญชวนให้เพื่อนมาอยู่บ้านกับเราหรือว่าเราไปอยู่บ้านกับเพื่อนนะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแต่ว่าผมมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็มาทำตามสัญญาที่ผมให้ไว้นะครับว่าผมจะรีวิวให้ดูถึงมันจะเป็นระบบเล็กระบบน้อยให้ดูก็ตาม โอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรบอกมาได้นะ เพราะว่าตอนนี้เกมมันก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เกมมันแบบไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย